สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมา <laughs> ยายนางเฮ็ดงานน้ำจ้ะ หาของกินมากินเล่นน้ำจ้า มา อะไรเอ่ย งามบ่จ้ามะผีพวนค่ะ มากินสมน้ำยาย จ้า มาเด้อน้องแอนแม่หวานมากินบักผีพวนจ้า นี่ปอกเลย มาเด้อมาเด้อกินสมน้ำกันจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ โอ้ยน้ำ <laughs> ยายมากินสมเนาะน้ำลายไหลน้ำลายไหล มาเด้อแม่หวาน อืมซีรีส์นิยาม บ้านนิยามคือสิหลายอยู่ดอก แล้วขอปลา โอ้เอาหน่วยเขียวๆมาฝากแม่ได้เด้อนิยามเด้อ อืมไปตีห้างผึ่ง นี่ อันนี้ยายติ๋วก็จะปอกแล้วนะคะหนึ่งลูกค่ะอันนี้ลูกดิบนะคะ นี่ลูกสุกกับลูกห่ามค่ะมา แม่น้องพาเพิ่นไปเที่ยวทะเล <laughs> เพิ่นผ่านมาทั้ง อุดรขอนแก่นเขาเจ้าแขนขายอยู่ริมทางแล้วค่ะเนาะ เป็นพริกน้ำปลาเกลือแล้วก็ น้ำตาลนะคะโอ้ยน้ำลายน้ำลายไหล <laughs> อืม อ้าว แซ่บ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  สมได้ใจปะพี่พวดพ่วงเนี่ย ตายาย รับบ่ขึ้น นี่นะคะ มามามา ตำกระแซบด้วยจ้ะ อืม บอกหน่อยเฮิม แม่น้องพาแล้วมากินหน่อยซุกๆเด้อค่ะ แล้วซื้ออันดิบมาให้ยายพ่วงเอามาพ่วงนึง เพิ่นขายพ่วงละสามสิบเอ็ดสามพ่วงร้อย เขาจะเฮ็ดขาย อยู่ริมทาง เพิ่นซื้อมาสองร้อยเพิ่นเลยแถมให้พ่วงเจ็ดพ่วง อืม นี่ ลูกนี้สุกค่ะ สุกนะคะ นี่สุกแล้วหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าเปรี้ยวนะคะ สุกก็เปรี้ยวค่ะ สุกไม่มีหวานนะคะ สุกนี่บ่มีหวานเด้อค่ะ แต่ลูกสุกมันกินง่าย มันลื่น ยายมากินลูกดิบ แต่ลูกดิบต้นไผ่บนนั้นมันจะแข็ง ต้องค่อยๆกิน มาเด้อค่ะเด้อ กินส้มนำกันจ้า พี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ทั้งเขามาหายายติ๋วแล้วก็อย่าฟ้าวหนีเด้อค่ะเด้อ สองสามมื้อยายติ๋วกลับไปหาจ้า อืม อย่าใจฮ้อนกันจ้า ค่อยเป็นค่อยไป เราจะอยู่ด้วยกันอีกนาน อืม จ้ะ อืม นี่คือลูกดิบนะคะ ปอกแล้ว จ้ะ ถ้าในขาวนี่กินบ่ได้แล้วค่ะ จะออกขมๆ อันนี้เปรี้ยว เปรี้ยวขนาดเลย เอ่อ บักพริกพวนที่ออกเปรี้ยวๆนะแซ่บจ้ะ เป็นบักพริกพวนที่แซ่บนะคะ เจ้านี่ ยอมรับว่าบักพริกพวนต้นนี้แซ่บ โอ้ย ทั้งเผ็ด อืม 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 มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากกินส้มนำยาย มาทุกผู้ทุกคน ทุกเลิฟทุกไลทุกกำลังใจมาตาพ่อตา ตาเวียงยายพร <laughs> จะจะสับไปแล้วเป็นตาพรยายเวียงเลย อืม มาผู้อยู่เมืองนอกเมืองนา แซ่บแซ่บจ้ะแซ่บแซ่บ อืม <laughs> มาค่ะมา ผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ จะเฮ็ดสามฤดูบ่ได้เด้ออันนี้เด้อ อืม ได้กินปีละเทื่อ อืม <coughs> ช่วงดำนาแล้วนี่แหละจ้ะ มันก็จะมีบักพริกพวนออกแล้วก็ จักหน่อยก็แมงข้าม แมงสารคาม แมงกวาง โอ้ยแซ่บแซ่บจ้ะ อืม อืม ลูกสุก สุกก็เปรี้ยว อันนี้ไม่เหมือนมะม่วงนะ เปรี้ยวแต่สุกหวานมะม่วง อันนี้ก็สุกกับเปรี้ยว ดิบกับเปรี้ยวจ้ะ แต่ว่าลูกอ่อนนี่จะฝาด ลูกสุก ลูกสุกนี่ก็กินง่ายเด้อบ่ต้องปอกหมดนะคะ ลูกสุกนี่ไม่ต้องปอกหมดเลย จ้ะ นี่ นี่ ลูกสุกจ้ะ แซ่บๆจ้ะแซ่บๆ มาพี่พวนแม่งกับมีทีเนี้ย <laughs> นี่มันนี่เป็นจุดๆยายจะปอกมึง <laughs> อืม สมปานนี้จะยังเข้าไปกินอยู่เนาะ ลูก ลูกอีหยังก่อน ลูกไหค่ำ ลูกบัวไหลไหค่ำ <laughs> อืม มาค่ะมา มักอีหลี ผลไม้ป่าตามฤดูกาลจ้ะ เบิด ยายนี่ มัก เพราะว่าเป็นคนป่วยกินยาแล้วคอมันแห้ง ก็เลยแล้วก็มักของกินของส้ม ห้องทุนอยู่แล้ว ก็ห้องยายสิแจ้งยายเปลี่ยนหลอดไฟใหม่เด้ ยายเลยเปิด เปิดหน้าต่างนำ อืมเดี๋ยวนะคะ ยายจะนี่ นี่ทำงานให้น้องๆไปด้วยจ้ะ นี่นี่คือช่องนิยามนะคะ ช่องนิยาม คนเลี้ยงหนูจ้ะก็จะเป็นแถวอยู่อย่างนั้นจ้า ยายเอียงบ่แม่นหยังเอียงมีไฟให้นะคะ เดี๋ยวเหลื่อมตา ยายขอจบคลิปก่อนเนาะค่ะเนาะยายก็จะกินต่อยังบ่อิ่มจ้าท่านบักสมนี่มาสู่ตายแย่ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจ ขอบคุณที่เข้ามารับชมยายนะคะ ขอบคุณมากด love กดไลค์ให้ยายจ้ะ ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จน ขอให้ทุกคนช่องปังๆกันทุกคนนะคะ อ้าวหยิบเอานะคะ คนละลูกละลูกค่ะ บ๊ายบาย